การเตรียมตัวของญี่ปุ่นนะฮะ นะญี่ปุ่นก็จะต้องมีเรียกว่าความ
เดี๋ยวทวิตกัน
วันนี้ครับโอ้โห ครับผม ดูแล้วมันฮึกเหิมคือเรียกว่าปลุกระดมกองเชียร์ก่อนที่จะเข้าชมการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษระหว่างแบงค็อกยูไนเต็ดกับทีมชาติไทยชุดซีเกมนะฮะ
อุ้ยตายแล้วเสียงตรู เข้าสื่อเปล่าพี่ เข้า
โอ้โห ตอนนี้เนี่ยบรรดาน้องๆ AF ก็นั่งพักเหนื่อยอยู่นะฮะ
อยากคุยกับเขาไหมคะ
กลับไปคุยกับน้องๆนิดนึงดีกว่านะฮะ โอ้โห
เป็นพิเศษไหนขอเสียง
เอางี้ น้องๆยืนหันหลังให้เบอร์แล้วน้องๆก็ช่วยลุกขึ้นยืนนิดนึงลุกขึ้นยืนแล้วก็ นะฮะหันหลังให้แฟนๆหน่อยครับ ผมจะให้พวกคุณเลือกเบอร์เอานะฮะ ว่าจะให้สัมภาษณ์ เบอร์ไหนก่อน รุ่นน้องสุด รุ่นน้องสุดนะฮะคนนี้ชื่ออะไร รักใคร โอ้ทั้งเกมนะฮะสวัสดีครับน้องโซ่สวัสดีครับ ก็เป็นไงบ้างครับความรู้สึกที่ได้มาเล่นฟุตบอลนัดพิเศษในวันนี้ฮะ
ก็ดีใจครับที่
เสียงเจมมากคุณหลบก่อน
ใจนะครับ แล้วพอใจผลงานของตัวเองวันนี้ไหม พอใจไหมแฟนๆพอใจไหม รักใคร โอเค ขอบคุณครับน้องโซ่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละค่ะพี่โทนตอนนี้ข้างหน้าของเราเนี่ยนะคะนักกีฬาของเราก็พร้อมแล้ว
เลข5กิติศักดิ์สิริวัฒน์ ผู้เล่นหมายเลข4ประกาศิษย์แสนสุข ผู้เล่นหมายเลข14โรเมียนกัสมี ผู้เล่นหมายเลข11รณชัยลังสิโย ผู้เล่นหมายเลข24สมปองสอเหล็บ และผู้เล่นหมายเลข10ชัดชัยคุ้มพยา รายนามผู้เล่นทีมชาติไทยชุดซีเกมผู้รักษาประตูหมายเลข23กำพลปฐมอัมกุล ผู้เล่นหมายเลข25ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ ผู้เล่นหมายเลข17วันเฉลิมยิ่งยง ผู้เล่นหมายเลข21พีรดลชาวบุรัศมี ผู้เล่นหมายเลข26สกลวัฒน์สกลล่าผู้เล่นหมายเลข10ปกเกล้าอนันต์ ผู้เล่นหมายเลข14ประกรณ์เปรมพัก ผู้เล่นหมายเลข12สุรเชษฐ์งามทิพย์ ผู้เล่นหมายเลข30ปวีณวัฒน์บุญยง ผู้เล่นหมายเลข38ชุติพลทองแท้ และผู้เล่นหมายเลข40ภูมิเลศกัดกีบ ต่อไปเป็นการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษครับ True Bangkok United Invitation Cup 2013 Bangkok United พบทีมชาติไทยชุดซีเกม ตอนนี้พร้อมแล้วครับไปชมการแข่งขันของทั้งสองทีมได้เลยครับ
ไอเด็กคนนี้แม่งเล่าดีว่ะเอาเฮ้ยไอเด็กคนนี้ไม่ขอเลย เรียกมาเนี่ยมานี่มานี่
ได้ไหมจำได้ใช่ไหมเหมือน จะกลับเลยลาแล้ว
แล้วไงพี่ตาก็ถ่าย